สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องบดนะครับสำหรับตัวรุ่น Faustino นะครับเวอร์ชัน3.1 นะครับซึ่งตัว Faustino ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับประกอบไปด้วยสีอะไรบ้างนะครับก็มี chrome นะครับ chrome white นะครับ chrome copper แล้วก็ matte black นะครับผม เบื้องต้นเราจะแนะนำนะครับ การทำงานของเครื่องว่ามีอะไรบ้างนะครับติดตั้งยังไงนะครับใช้งานยังไงปรับฟันบดยังไงนะครับปรับปริมาณผงกาแฟแบบไหน ครับผม ก็การใช้งานเครื่อง นะครับต่อระบบไฟฟ้านะครับเป็น single phase ใช้ไฟบ้านปกติได้เลยนะครับมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ที่ด้าน ข้างเครื่องนะครับทางฝั่งขวามือ นะครับ ปุ่มการใช้งานจะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับการ touch screen นะครับแล้วก็มีตัวโถเมล็ด นะครับใส่เมล็ดนะครับจุเมล็ดได้750 กรัม ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ขารองด้ามชง ครับสามารถล็อกด้ามชงได้เลยในขณะใช้งาน นะครับเสียบเข้าไปเราแค่วางไว้ นะครับก็ฟังก์ชันการใช้งานเครื่อง ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วน step ต่อไปนะครับที่จะแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ไปติดตั้งการใช้งานเองนะครับจะแบ่งเป็น2 step ง่ายๆก็คือในส่วนของการปรับฟันบดก่อนนะครับหาความหยาบความละเอียดที่ทางลูกค้าต้องการใช้งานก่อนอันดับแรกนะครับโดยวิธีการปรับ นะครับตัวปรับฟันบดของรุ่น Faustino นี้จะอยู่ทางด้านหลังนะครับทางขวามือด้านหลังตัวนี้นะครับ วิธีการปรับนะครับเราต้องใส่เมล็ดกาแฟลงไปในโถ การใส่เมล็ดกาแฟนะครับปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานของตัวเครื่องนะครับเมล็ดกาแฟต้องอยู่ในปริมาณที่มากกว่าเศษ2/3ของตัวโถกาแฟ ครับผม เมื่อเราใส่เมล็ดกาแฟลงไปในโถเรียบร้อยแล้วเราจะมาเริ่มวิธีการปรับตั้ง นะครับตัวความหยาบความละเอียดของผงกาแฟโดยใช้วิธีการกดปุ่มนะครับกดปุ่มแมนนวลนะครับแล้วสังเกตนะครับตัวผงกาแฟที่ออกมาว่ามันหยาบหรือมันละเอียดโดยวิธีการปรับนะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกา คือปรับให้ตัวผงกาแฟ ละเอียดขึ้น หมุนทวนเข็ม นะครับ เป็นการปรับผงกาแฟให้หยาบ โดยนะครับกดปุ่มแมนนวลหรือปุ่ม Infinity นะครับค้างไว้ จากนั้นหมุนฟันบดนะครับมาทางละเอียดเพื่อหาเล้งนะครับที่เราต้องการใช้งานสังเกตจากผงกาแฟที่ออกมาเริ่มละเอียดแล้วเราค่อยกดปุ่มหยุดนะครับ หลังจากเราได้นะครับผงกาแฟละเอียดตามที่เราต้องการใช้งานเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับจะมา ปรับตั้งปริมาณการใช้งานนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีช่วยด้วยก็คือตาชั่งนะครับ เพื่อเอาไว้วัดหรือตวงปริมาณผงกาแฟที่เราต้องการใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัว single shot เราต้องการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 10 กรัม double shot นะครับอยู่ที่ประมาณ 16 กรัม หรือนะครับ triple shot ที่เป็นในส่วนของฟังก์ชันปุ่มที่3เนี่ยอยู่ 20 กรัม อันดับแรกนะครับ กดที่ปุ่มตัว R ค้างไว้ นะครับ กดที่ปุ่มตัว R ค้างไว้ สังเกตหน้าจอ touch screen นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ แล้วก็จะมีไฟกระพริบอยู่ที่ปุ่มซิงเกิล นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราต้องการปรับตั้งปุ่มซิงเกิลสามารถปรับตั้งได้เลย แต่ถ้าเราต้องการปรับตั้งปุ่มอื่นๆ เช่น ปุ่ม double นะครับ เราแค่กดที่ปุ่ม double นะครับ ต้องการปรับตั้งที่ปุ่ม triple หรือปุ่มที่3เนี่ยเราก็แค่กดที่ปุ่มที่3นะครับ สังเกตหน้าตาตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราสามารถเซตได้นะครับ ตามที่เราต้องการใช้งาน เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะแนะนำวิธีการปรับตั้งปุ่มที่เป็นในส่วนของตัว ซิงเกิลก่อนนะครับ พอเห็นหน้าจอลักษณะนี้เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับ เราลองปรับตั้งดูได้เลยนะครับผมก็เราจะเอาซิงเกิลอยู่ที่ประมาณ 10 กรัมนะครับ ยกตัวอย่างก่อนนะครับ เราก็ลองกดดูนะครับ นะครับ จากนั้นพอเราลองปรับหรือลดดูแล้วเราออกจากหน้าเมนูนะครับ กดค้างไว้ นะครับ แล้วลองทดสอบการใช้งานนะครับ นะครับ เมื่อเราได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับ หรือถ้ายังไม่ได้ แค่กดเข้าไปที่ปุ่ม ตัว R อีกครั้งนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณหรือลดปริมาณผงกาแฟที่เราต้องการใช้งานโดยแค่กดปุ่มบวก หรือลบ กดบวกจะเพิ่มปริมาณผงกาแฟเข้าไปนะครับ กดลบนะครับ จะลดปริมาณผงกาแฟที่เราต้องการใช้งาน นะครับ ต่อมานะครับเราจะมา ลองปรับนะครับ ในส่วนที่เป็นตัว ปุ่มนะครับ double จะลองปรับเป็นปริมาณอยู่ที่ประมาณ 16 กรัม เดี๋ยวลองมาลองปรับดู กดเหมือนเดิมครับ กดปุ่มตัว R ค้างไว้นะครับ จากนั้นกดไปที่ปุ่มนะครับ ตัว double นะครับ ให้ไฟกระพริบ นะครับสมมุติผมกดอยู่ที่ประมาณนะครับ 13.5 นะครับสถานะที่บอกนะครับจะเป็นวินาทีนะครับจากนั้นเราก็กดออกมาจากเมนู แล้วก็ลองกดเทสดู แล้วเรานำผงที่ได้นะครับมาใส่ในภาชนะที่เราต้องการจะชั่งนะครับ อันนี้นะครับตั้งไว้นะครับปริมาณผงกาแฟ อยู่ที่ประมาณ 16.3 นะครับยังไม่ได้ปริมาณที่เราต้องการเราก็แค่กดเข้าไปในปุ่มฟังก์ชันที่เป็นการปรับตั้งปริมาณผงกาแฟเหมือนเดิมเพื่อลด นะครับเพื่อลด ปริมาณผงกาแฟลงนะครับก็ สัก 0.3 วิ นะครับ แล้วลองมาเทสดู ปริมาณผงกาแฟสังเกตว่าจะลดลงจากที่ เราตั้งไว้ครั้งแรกแล้วนะครับทีนี้เราก็มาแค่เพิ่มหรือลดปริมาณให้มันได้ตามที่เราต้องการใช้งานเท่านั้นเองครับผม ต่อมานะครับเราจะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งในส่วนของตัวที่เป็นตัว Triple Shot นะครับซึ่งปริมาณผงกาแฟนะครับเราจะนะครับปรับตั้งอยู่ที่ประมาณ 20 กรัม นะครับก็วิธีการเหมือนเดิมคือกดปุ่มตัว R ค้างไว้ นะครับจากนั้นนะครับกดไปที่ปุ่ม Triple นะครับหรือปุ่มที่เป็นปุ่มที่3นะครับแล้วเราก็ มาปรับลดนะครับเวลานะครับเพื่อให้ปริมาณที่ออกมาตามที่เราต้องการใช้งานนะครับอันนี้ผมจะปรับ ต้องการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 20 กรัมนะครับเราก็ลองลดเวลาลงมานะครับ จากนั้นเรามากด test นะครับก็ออกจากหน้าโปรแกรม นะครับแล้วก็ลองกด test ดู จากนั้นนะครับนำผงที่ได้มาตวงใส่ภาชนะที่เราต้องการชั่งนะครับเพื่อดูปริมาณน้ำ ผงกาแฟน้ำหนักผงกาแฟว่าได้ตามที่เราใช้งานไหม นะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณ 18.8 กรัมนะครับยังไม่ได้เราก็ไปเพิ่มนะครับเวลา นะครับในการบดออกมาอีกครั้งหนึ่ง ของเดิมจะอยู่ที่ 16.1 วินาทีนะครับผมจะเพิ่มไปประมาณ 2 วิ จากนั้นก็เซฟนะครับก็กดปุ่ม R ค้างไว้แล้วก็ลองเทสดู อันนี้ก็ปริมาณเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็น 21.9 เราก็แค่ไปลด นะครับอีกด้านสักประมาณวิหนึ่งก็จะได้ประมาณ 20 กรัมตามที่เราต้องการใช้งานนะครับผมในส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่ม Triple ต่อมานะครับเป็นปุ่มที่ใช้งานอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Manual หรือปุ่ม Infinity นะครับเอาไว้สำหรับนะครับเรากดใช้งานตามที่เราต้องการนะครับ ก็วิธีการก็คือกดไป1ครั้งนะครับสมมุติได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็กด หยุด นะครับ แค่นี้ สำหรับปุ่ม Infinity นะครับหลังจากใช้งานปุ่ม Infinity เสร็จหรือปุ่ม Manual เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าจอก็จะกลับสู่สภาวะปกติพร้อมใช้งานนะครับ3ฟังก์ชันเหมือนเดิม ต่อมาวิธีการดูแลรักษามีอะไรบ้างนะครับก็อันดับแรกเลยก็อยู่ในส่วนของตัวโถ ใส่เมล็ดกาแฟนะครับเราควรถอดมาทำความสะอาดนะครับวิธีการก็คือนะครับ ปิดลิ้นชัก นะครับหรือลิ้นเครื่องบดก่อนนะครับ step แรกนะครับเพื่อกั้นเมล็ดที่ค้างอยู่ในโถ จากนั้นนะครับดึงค่อยๆดึงตัวโถขึ้นมานะครับ ดึงตัวโถขึ้นมาลักษณะนี้แล้วก็เอาเมล็ดที่ค้างอยู่ในโถนะครับเก็บ นะครับภายในนะครับ ตัวห่อเมล็ดกาแฟ ที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับเก็บไป นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการทำความสะอาดนะครับ ใช้นะครับทิชชู่ นะครับทิชชู่เช็ดบริเวณที่เป็นคอของโถนะครับซึ่งจะมีความมันสะสมของตัวเมล็ดกาแฟอยู่ เช็ดเข้าไปนะครับ หรือนะครับถ้า เราต้องการนะครับให้มันสะอาดกว่านี้ในกรณีที่เราไม่เคยทำความสะอาดเลยหรือลืมนะครับ ให้นำโถตัวนี้นะครับไปล้างกับตัว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีกลิ่นอ่อนนะครับโดยใช้เป็นแค่ฟองน้ำเนื้อละเอียด ฟองน้ำเนื้อละเอียดนะครับ เช็ดถูล้างนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่า ตากไว้ให้แห้งก่อนที่จะนำโถใส่กลับเข้าเครื่องเหมือนเดิมตอนใช้งาน นะครับผมในส่วนของ การทำความสะอาดช่องฟันบดนะครับที่ลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับ step แรกนะครับเคลียร์นะครับเมล็ดกาแฟที่อยู่ ภายในช่องจ่าย เมล็ดกาแฟนี้ก่อนนะครับ ออกให้หมด นะครับเมื่อผงกาแฟนะครับ ออกหมดแล้ว ใช้แปรงทำความสะอาด นะครับใช้แปรงทำความสะอาดนะครับที่มีลักษณะเล็กๆที่มันสามารถจะพอเข้าไปในช่อง ของตัวฟันบดได้เนี่ยปัดทำความสะอาด นะครับ ปัดทำความสะอาดบริเวณในร่อง นะครับในร่องของตัว ช่องจ่ายผงกาแฟตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือการทำความสะอาดตัวช่องฟันบดแล้วนะแค่นี้พอนะครับเบื้องต้นสำหรับตัว เครื่องสำหรับการใช้งานของลูกค้านะครับส่วนนะครับใน part ของการเปลี่ยนอะไหล่ฟันบดต่างๆนะครับแนะนำนะครับให้ติดต่อมาทาง service นะครับให้ช่างผู้ชำนาญการเปลี่ยนให้หรือ maintenance ให้จะดีกว่านะครับเพราะตัวฟันนะครับถ้าเราใส่เอง นะครับใส่ไม่ดีมันจะก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวเครื่องได้ครับผมทั้งหมดนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับเบื้องต้นและการดูแลรักษาเบื้องต้นสำหรับเครื่องบด Rocket รุ่น Faustino เวอร์ชัน 3.1 ขอบคุณครับ